คนที่ไม่ใช่ตำรวจและแต่งกายคล้ายตำรวจเพื่อหลอกลวงประชาชนมีความผิดตามกฎหมายมีโทษถึงจำคุก5ปี การแต่งกายเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์เป็นความผิดมีโทษจำคุกตั้งแต่3เดือนถึง5ปีตามพรบตำรวจแห่งชาตินอกจากนี้ตามปอาญาผู้ที่ไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจหากฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็เรียกว่ามีความผิด2กระทงเลยนะครับก็มีโทษก็แล้วแต่ทางศาลจะเป็นผู้พิจารณานะครับในส่วนของนักแสดงดารานะครับที่จะแต่งเครื่องแบบตำรวจเพื่อใช้ในการแสดงนะครับก็ต้อง แจ้งให้ทางตำรวจในท้องที่ทราบเสียก่อนจึงจะทำการแต่งเครื่องแบบได้นะครับเพื่อมิให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีมิจฉาชีพบางส่วนนะครับซึ่งไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่านำเครื่องแบบตำรวจหรือว่าคล้ายตำรวจมาแต่งนะครับแล้วก็หลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆก็ต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ